การรับรองสสของกกต.ที่เร็วกว่าที่ประกาศเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นหมายความว่าไทม์ไลน์ทั้งหมดโดยเฉพาะการเปิดสภาการได้มาซึ่งประธานรัฐสภาและการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยดูจะเหมือนจะเลื่อนเร็วขึ้นนะคะมาวิเคราะห์กันว่าหลังจากนี้ทิศทางทางการเมืองมันจะเป็นยังไงค่ะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาอยู่ในสายกับเราอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์จริงๆกกต.เนี่ยประกาศบอกว่าน่าจะรับรองได้ประมาณ21มิถุนาแต่เมื่อวานนี้มาแบบเร็วกว่าที่คาดกันมากค่ะอยู่ๆก็ประกาศรับรองแล้วก็รับรองทีเดียวครบทั้ง500คนเลยอาจารย์มองว่ามันเกิดแรงกดดันอะไรขึ้นหรือไม่ที่ทำให้กกต.จากที่บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องรอให้ 95% ก่อนแล้วค่อยประกาศเนี่ยแล้วจู่ๆก็ออกมาประกาศอย่างรวดเร็วแบบนี้นะคะ
ครับ คือผมคิดว่านะฮะเกิดมาจาก2ประเด็นประเด็นแรกก็คือแรงกดดันนะครับจากสังคมนะครับซึ่งเราเห็นการกดดันของสังคมที่มีต่อกกต.เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีมาอย่างต่อเนื่องมันก็เลยทำให้กกต.จะต้องเร่งทำงานนะครับซึ่งก็เป็นผลดีนะครับต่อระบบการเมืองของเราส่วนที่2ในมิติทางกฎหมายก็คือก่อนหน้านี้ถ้าเรานับนะครับเอกสารหลุดนะครับว่าเป็นเอกสารของกกต.เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันทำให้กกต.เนี่ยมันจะมีปัญหามากในการที่จะประกาศนะครับ 95% เพราะว่าสสเนี่ยจำนวนนั้นมันเกิน
ค่ะ
95% อยู่ และถ้าเลือกเฉพาะนะครับ
ค่ะ
95% ก็ 25 คนเนี่ยมันจะมีผลต่อ 60 คนทันทีว่าทำไมส่วนนี้โดนปล่อย แล้วเวลา2
อืม
เดือน 60 วันเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะมีปัญหามากในการตรวจสอบเพราะฉะนั้นนะครับการนะครับประกาศผล 100% เนี่ย
ค่ะ
มันทำให้กกต.เนี่ยในทางกฎหมายสามารถที่จะมีเวลาในการที่จะสอยที่หลังได้ถึง1
อืม
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ค่ะ
นะมันก็ทำให้การเมืองนะครับมันก็เดินไปได้พอการเมืองเดินไปได้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีการนะครับประชุมหรือว่าการเลือกประธานสภาแต่นะครับโดยภาพรวมนะครับโดยเฉพาะมิติทางเศรษฐกิจนะครับตอนนี้นักลงทุนหรือว่าผู้ประกอบการก็รู้สึกว่ามันเห็นทิศทาง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับมันก็ส่งผลต่อนะครับทางเศรษฐกิจด้วยและหลังจากนี้ไปผมคิดว่าการผลักมาแบบนี้ปั๊บกระบวนการทั้งหมดก็จะเข้าสู่กระบวนการทางการเมืองทันทีหลังจากนี้ไปนะครับ
อืม ค่ะ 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 การเมืองเดินได้ลดแรงกดดันจากสังคม ลดแรงกดดันจากภาคธุรกิจ แต่แรงกดดันมันก็คงจะไปที่ 8 พรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะกับก้าวไกลนะคะอาจารย์
ใช่ ครับผมเพราะว่าคือตอนนี้นะครับถ้าเราดู8พรรคร่วมเราดูว่าตอนนี้เขามีเสถียรภาพมากมีการร่วมไม้ร่วมมือมี MOU มีการขับเคลื่อนกันอยู่แต่แรงกดดันตอนนี้จะมาอยู่ที่ตัวก้าวไกลแล้วล่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ว่าคุณพิธาจะโดนกรณีร้องเรียนอะไรก็ตามแต่
อืม
เกมจะไปอยู่ที่สวอีกละว่าสวในท้ายที่สุดนะครับพรรค8พรรคร่วมเนี่ยจะหาสวมาสนับสนุนนะครับการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลได้ไหมประมาณสักนะครับ70
อืม
คนเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็น
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องใหญ่มากอยู่ นั่นก็คือสิ่งที่รัฐบาลกำลังคือว่าที่รัฐบาลกำลังต้องเจอ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือการนะครับ หาประธานสภา
อา
นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้มันมีเฉพาะหลักการนะถ้าเราฟังดีๆมันมีเฉพาะหลักการว่าพรรคอันดับหนึ่งต้องได้ทั้งนะครับตัวตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและประธานสภานั่นคือหลักการ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าปัญหาการสื่อสารของคนนะฮะของพรรคเนี่ยหรือว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยมันมีปัญหาอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าเราฟังดีๆนะเราจะพบว่าข้อดีคือหลักการ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมเรียกคนในสังคมเชื่อแล้วว่าพรรคเพื่อไทยยินดียกตำแหน่งนะฮะประธานสภาและนายกให้กับก้าวไกล
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเราฟังดีๆทั้งคุณหมอชลน่านและคุณภูมิธรรมอ่ะก็ยืนยันในหลักการแต่
ค่ะ
ค่ะ
ผมไม่รู้เขาไปสื่อสารตอนไหนยังไม่รู้มันผิดพลาดทำให้คนเข้าใจเป็นในระดับทำนองนั้นแล้วว่าทั้งประธานสภาและนายกคือก้าวไกล
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้8พรรคร่วมต้องคุยกันอีกนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าอย่างในเพื่อไทยเองก็มีเสียงท้วงติงมาจากสสบางท่านด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงไป
ใช่ครับ
รีบพูดในลักษณะนั้นออกมาสังคมเข้าใจไปในแบบนี้แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนทางก้าวไกลและทางเพื่อไทยเองเหมือนจะเคลียร์กันจบไกลๆว่า
ใช่ครับ
ก็ยังไม่ได้เคาะตัวที่ชัดเจนออกมานะอาจารย์การสื่อสารในลักษณะนี้เนี่ยมันสะท้อนอะไรได้บ้างอะคะ
ใช่ครับ คือผมคิดว่าการสื่อสารของพรรคเพื่อไทยมีปัญหามาตลอดเลยนะในการทำความเข้าใจกับสังคมจำเป็นต้องมาแก้ข่าวทุกครั้งเลย
อืม ค่ะ
ทุกครั้งเวลาสื่อสารไปต้องกลับมาแก้ข่าวทุกเรื่องอันนี้แสดงว่าเขาต้องถอดบทเรียนว่าทำไมล่ะทำไมที่แกนนำพรรคหรือว่าสิ่งที่ตัวแทนของพรรคหรือว่าสมาชิกพรรคออกพูดออกมาเนี่ยมันจึงคลาดเคลื่อนจากนะครับข้อเท็จจริงตลอด
ค่ะ
เรื่องนี้ผมคิดว่าเขาก็ต้องทำความเข้าใจกันให้ชัดนะแล้วก็ต้องหาวิธีการว่าการสื่อสารแบบไหนสื่อสารแบบชัดเจนยังไงที่ทำให้คนเข้าใจตรงกันเพราะว่าถ้าคนเข้าใจคลาดเคลื่อนแบบนี้ในท้ายที่สุดมันก็จะส่งผลต่อ8พรรคร่วมด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับโดยเฉพาะอยู่ในระยะนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญหลังจากนี้ไปก็คือการประชุมและการเลือกตั้งนะครับการสรรหาการหาให้ตัวของประธานสภาถ้าไม่ชัดเจน
ค่ะ
ค่ะ
นะปัญหามันจะตามมาทีหลังนะครับซึ่งมันอาจจะกระทบกับนะครับสถานะของ8พรรคร่วมระยะยาวนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะเท่ากับว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยมันยังคงมันก็มีความชัดเจนจากทางพรรคเพื่อไทยอยู่ก้าวไกลเขาก็ยืนยันในหลักการของตัวเองเพียงแต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตค่ะอาจารย์ว่าการนำของพรรคอันดับหนึ่งที่เป็นพรรคที่หลายคนก็มองว่ายังใหม่อยู่นะคะกับก้าวไกลแต่กับพรรคอันดับสองที่เป็นพรรคใหญ่และเป็นพรรคเก่าแก่อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันอาจจะยังมีเรื่องบางเรื่องที่ยังจัดการกันไม่ลงตัวโดยเฉพาะในแง่ของความรู้สึกของสมาชิกพรรคที่ทำให้จะแต่ละ
ค่ะ
ครับ
พรรคต้องไปจัดการด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าคืออันนี้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือทุกคนมองว่าก้าวไกลยังใหม่เกินไป
ค่ะ
ค่ะ
สองทุกคนมองว่าก้าวไกลเพื่อไทยอาจจะมีวาระซ่อนเร้น
อืม
ที่ปมหลักไปอยู่ตรงนี้แล้วมาในส่วนที่สามก็คือทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยมีคะแนนนะครับทิ้งห่างกันไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาคะแนนที่มันเป็นลักษณะนี้จะอยู่ตรงกันข้ามกัน
ค่ะ
แต่คราวนี้มาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันฝั่งหนึ่งถูกมองว่าไม่มีประสบการณ์ฝั่งหนึ่งถูกมองว่าอาจจะมีวาระซ่อนเร้นมันจึงเกิดบรรยากาศของความนะครับหวาดระแวงนะครับต่อกันถึงแม้ว่า8พรรคร่วมพยายามจะยืนยันว่าจะต้องร่วมมือกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับร่วมมือกันในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ถ้าเราประเมินดีๆนะผมคิดว่านะฮะ
ค่ะ
เที่ยวนี้นะครับตัวแปรสำคัญก็คือแรงกดดันจากประชาชน
อืม
ผมว่านะมันจะทำให้8พรรคร่วมเนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องร่วมมือกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะคิดนะครับอะไรก็จะยังไงก็แล้วแต่แต่สถานการณ์มันบีบให้8พรรคร่วมเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องร่วมมือกันในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่านะครับสวอาจจะไม่สนับสนุนคุณ
ค่ะ
ค่ะ
พิธา แต่ณกลไกของพรรคร่วม8พรรคร่วมเนี่ยก็อาจจะต้องเนี่ยไปดูพรรคอันดับ2 นะครับโดยที่ต้องร่วมมือกันอย่างนี้นะครับไม่สามารถที่จะข้ามขั้วหรือว่าข้ามฝั่งได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะพูดถึงการรับรองสสมันก็ยังไม่เบ็ดเสร็จดีเพราะอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันก็ยังมีช่วงเวลาอีกประมาณ1ปีในการที่จะสอยสสแล้วกกต.เขาก็บอกแล้วว่าอยู่ที่ประมาณ82คนอีกด้วยถ้าเกิดใน82คนที่อาจจะมีปัญหาอาจจะเจอใบเหลืองใบส้มใบแดงอะไรก็ตามค่ะอาจารย์อยู่ในฝากฝั่งของ8พรรคร่วมเนี่ยมันจะส่งผลต่อความร่วมมือในกลุ่ม8พรรคร่วมรัฐบาลนี้ด้วยหรือเปล่าคะถ้าเกิดสมมุติ
ถ้าเกิดว่า
คนที่โดนสอยไปเยอะเป็นของก้าวไกลหรือของเพื่อไทยก็ตามอาจารย์
ครับ ใช่ครับถ้าเกิดว่า82คน ถ้า82อยู่ในปีกของ8ว่าที่นะครับรัฐบาล8พรรคร่วมเนี่ย มันทำให้นะครับพรรคนะครับใดพรรคหนึ่งนะครับ
อืม
สถานะเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับสมมุติว่านะปาร์ตี้ลิสต์ของก้าวไกลเจอเยอะมากจนทำให้นะครับพรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยอันนี้ครับเงื่อนไขจะเปลี่ยนละ
ค่ะ อืม
เงื่อนไขจะเปลี่ยนนะครับเพื่อไทยก็อาจจะมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเองก็มีความชอบธรรมถ้าเขา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับมีสสได้มากกว่าแต่ถ้าจะข้ามขั้วข้ามฝั่งเนี่ยก็คงจะลำบากอีก
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับก็คงจะลำบากคือต้องอยู่กันอย่างนี้ฮะอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กันอย่างนี้นอกจากนะการกำหนดนโยบายหลังจากนะครับจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วหรือว่าการนำนโยบายบางอย่างนะครับเข้ามาเป็นนะครับนโยบายรัฐบาลเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาข้อขัดข้อง
ค่ะ
อืม
กัน
ค่ะ
ในแง่จุดยืนทางการเมืองซึ่งพออย่างนั้นปั๊บเนี่ยก็อาจจะมีการนะ
อืม
ปรับเปลี่ยนนะหรือว่าอาจจะมีการนะสลับขั้วสลับข้างขึ้นมาได้
ค่ะ
เพราะว่าถ้านะคือปัญหาของก้าวไกลเพื่อไทยที่ผมมองก็คือจุดยืนทางนโยบายอะครับ ที่ผมคิดว่าก้าวไกลอาจจะลำบากกว่าเพื่อไทยก็คือการลดระดับลดยาก
อืม
แต่เพื่อไทยเขาก็มีธงของเขาอยู่ชัดว่าเขาจะเน้นในมิติเรื่องปากท้อง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการประนีประนอมความเพิ่มหมายกับหลายๆฝ่ายมันเป็นไปได้มากกว่าแต่
ค่ะ
ค่ะ
ของก้าวไกลเนี่ยมันตั้งธงมาจากอุดมการณ์มันถอยยากนะฮะ
ค่ะ อืม
เพดานสูงไปแล้วนะคะทีนี้ถ้าอย่างนั้น
ใช่ใช่ครับ
ค่ะอยากจะชวนอาจารย์มองหน่อยว่าถ้าอย่างนั้นในวันที่ต้องโหวตเลือกประธานสภาอาจารย์คิดว่าบรรยากาศในวันนั้นมันจะเป็นยังไงคะอาจารย์
คือถ้าดูจากตอนนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าก้าวไกลเพื่อไทยเขามีความชัดเจนนะครับแล้วก็พรรค8พรรคร่วมมีความชัดเจนนะครับว่าจะสนับสนุนใครคนใดคนหนึ่ง นะครับมันก็มีโอกาสได้สูงนะในกลุ่ม8พรรคร่วม313เสียงเนี่ยนอกจาก นะครับพรรคใดพรรค อันดับ2อันดับ3เนี่ยเสนอชื่อแข่งขันด้วยพอเสนอชื่อแข่งขันแบบนี้มันจะวุ่นวายนะเพราะว่าเวลาการเลือกประธานสภาเป็นการเลือกลับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เป็นการเลือกลับถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเสนอด้วย ก้าวไกลเสนอด้วยแล้วปรากฏว่าพอเลือกลับเนี่ยสสนะครับอีกปีกหนึ่งไปสนับสนุนนะครับพรรคใดพรรคหนึ่งความหวาดระแวงก็จะเกิดขึ้นแล้วครับเนี่ยครับ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วถ้าประธานสภาได้มาจากเสียงสนับสนุนของสสอีกฝากฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ
คือทำอย่างเดียวคือตอนนี้ก้าวไกลเพื่อไทยและ8พรรคร่วมจะต้องคุยกันให้ตกผลึกและเสนอชื่อเดียวเท่านั้น
ค่ะ ค่ะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมเป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆแล้วนะคะอาจารย์เอาละค่ะ
ค่ะ
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
ขอบพระคุณมากค่ะค่ะขอบพระคุณ
ครับยินดีครับผมครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รองศาสตราจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวนะคะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา